สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อัยการประจำกองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ วันนี้เวลา 10:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายไพรัชพรสมบูรณ์สิริอัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองสำนักงานอัยการสูงสุดจำนวน 75 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้นายจุมพลพันธ์สำริดรองอัยการสูงสุดนายวัชระอินทุสุดอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและว่าที่ร้อยตรีสมบัติพรหมเมธเลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่อัยการประจำกองเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานในการคุ้มครองสิทธิของประชาชน
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ฟังอัยการทุกคน กล่าวคำปฏิญาณโดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่ ท่านทั้งหลาย เมื่อสมัครใจมาเป็นอัยการ ย่อมทราบดีอยู่แล้วว่า จะต้องมีหน้าที่หลายด้าน ทั้งคุ้มครองสิทธิของประชาชน รักษาผลประโยชน์ของรัฐ และอำนวยความยุติธรรมในบ้านเมือง แต่หน้าที่ทั้งหลายนี้ แท้ที่จริง ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันทั้งหมด เพราะการคุ้มครองสิทธิของประชาชน อย่างถูกต้องเป็นธรรม ก็คือการอำนวยความยุติธรรมให้บังเกิดขึ้น อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญและความผาสุกมั่นคงของส่วนรวม ประเทศชาติ จึงขอให้ทุกคนตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ของตน โดยตระหนักถึงผลอันยิ่งใหญ่ ที่ประเทศชาติและประชาชน จะได้รับอยู่เสมอ แต่ละคน ก็จะมี กำลังใจ ในการรักษาความดี และปฏิบัติหน้าที่ได้สมดังคำปฏิญาณ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ และความก้าวหน้ารุ่งเรืองในอาชีพการงานยิ่งยิ่งขึ้นไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตในโอกาสวันฟื้นฟูเอกราชของสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตซึ่งตรงกับวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ความว่า พณท่านนายจูแซ รามุสออตาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตกรุงดิลีในโอกาสวันฟื้นฟูเอกราชของสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวติมอร์เลสเต ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่เข้มแข็งบนพื้นฐานของความเคารพยกย่องและความปรารถนาดีที่มีต่อกันเสมอมาประเทศของเราได้พัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับติมอร์เลสเตข้าพเจ้ามั่นใจว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อสร้างเสริมความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการพัฒนาอย่างยั่งยืนเทคโนโลยีและการศึกษาเพื่อประโยชน์สุขยิ่งขึ้นไปของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งสวยหลงสองเยือนประเทศไทย
วันนี้เวลา 9:36 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสโมสรกรมอู่ทหารเรือฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีในพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งฉวยหลงสองเยือนประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 และเฉลิมฉลองในวาระครบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนปี 2568 การเดินทางมาเยือนประเทศไทยของเรือชเวหลง2ภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาและเดินทางกลับจีนในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทางวิชาการระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้
และเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศข้าพเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตกราบบังคมทูลละอองพระบาทได้เสด็จเยือนสำนักบริหารกิจการทางทะเลการบริหารกิจการขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยไทยจีนด้านวิทยาศาสตร์ขั้วโลก
และเสริมสร้างความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อม
เพื่อ
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการพัฒนาที่ยั่งยืนอีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแก่เยาวชนและการพัฒนาความร่วมมือในระยะยาวจากความร่วมมือของหลายหน่วยงานทั้งหน่วยงานไทยและจีน
ได้แก่จีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียมาและพัฒนาศักยภาพของเยาวชนนักวิทยาศาสตร์การดำเนินงานของมูลนิธิ
สะท้อนถึงความร่วมมืออันดีระหว่างไทยและจีนในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สารสนเทศตามราชดำริ
รวมถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ
ซึ่งจะส่งเสริมการ แลกสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราช
ในการนี้มีพระราชดำรัสเปิดงานพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งชเวหลง2ความสำคัญว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งมายาวนานทั้งในด้านวัฒนธรรมเศรษฐกิจการแลกเปลี่ยนทางวิชาการความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยเฉพาะในสาขาสิ่งแวดล้อมและการวิจัยทางทะเลยิ่งเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคการมาเยือนของเรือชเวหลง2จึงไม่เพียงเป็นหมุดหมายสำคัญทางวิชาการแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพความร่วมมือและความตั้งใจร่วมกันที่จะขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์เพื่ออนาคตของโลก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปท่าเรือจุกเสม็ดทอดพระเนตรภายในเรือชเวหลง2ซึ่งเป็นเรือสำรวจขั้วโลกลำที่4ของจีนและถือเป็นเรือสำรวจขั้วโลกลำแรกของจีนที่สร้างขึ้นเองทั้งหมดเป็นเรือตัดน้ำแข็งขนาดกลางที่มีความทันสมัยและมีสมรรถนะสูงที่สุดลำหนึ่งของโลกความยาว 122.5 เมตร กว้าง 22.3 เมตร กินน้ำลึก 12 เมตร รองรับลูกเรือได้ 40 คน และนักวิจัยอีก 50 คน รวม 90 คน มีภารกิจหลักคือสนับสนุนการสำรวจวิจัยขั้วโลกในหลากหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลก ธารน้ำแข็งวิทยา วิทยาศาสตร์ทางทะเล วิทยาศาสตร์บรรยากาศ ธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์ นิเวศวิทยาและชีววิทยา รวมถึงการศึกษาสิ่งแวดล้อมทั้งในแผนระยะสั้นและระยะยาวนอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการรับส่งนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงขนส่งเสบียง อาหาร เชื้อเพลิง และอุปกรณ์ก่อสร้างสำหรับสถานีวิจัยของจีน ทั้งที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ได้รับการยกย่องว่าเป็นเรือสำรวจอัจฉริยะที่ทันสมัยที่สุดลำหนึ่งของโลก ด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจวัดหลายชนิด ครอบคลุมการสำรวจที่หลากหลาย มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ประมวลผลข้อมูลทั้งด้านปฏิบัติการและการวิจัยภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องพัก โรงพยาบาล คลินิกรักษาพยาบาล ห้องสมุด และห้องปฏิบัติการ การที่เรือตัดน้ำแข็งเฉวหลง2มาเยือนประเทศไทยครั้งนี้สืบเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้นักวิจัยไทยเข้าร่วมศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของประเทศให้ทัดเทียมกับนานาชาติ และจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสำนักบริหารกิจการทางทะเลณกรุงปักกิ่งและสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนณนครเซี่ยงไฮ้ในปี 2556 ทำให้เกิดความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ขั้วโลกระหว่างมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยของไทยกับสำนักงานบริหารกิจการขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จีนและสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนเพื่อสร้างความร่วมมือการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับขั้วโลกในด้านต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อการเตรียมการรองรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยของไทยได้ไปร่วมสำรวจศึกษาวิจัยในพื้นที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้กับคณะสำรวจของสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบันรวม 17 คน และยังทำให้ประเทศไทยได้เข้าร่วมในเวทีความร่วมมือระดับภูมิภาคคือการประชุมเรื่องวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาศักยภาพของนักวิทยาศาสตร์ในเอเชียให้มีบทบาทในเวทีขั้วโลกอย่างเข้มแข็งเปิดโอกาสให้นักวิจัยไทยได้เข้าถึงการฝึกอบรมการใช้ทรัพยากรร่วมกันและการวางแผนวิจัยในลักษณะพหุภาคีซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของประเทศไทยอย่างยั่งยืน นับเป็นโอกาสสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยไทยรวมถึงเยาวชนจะได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์กับทีมวิจัยระดับแนวหน้าของจีนซึ่งมีความเชี่ยวชาญการสำรวจขั้วโลกโดยเรือตัดน้ำแข็งเฉวหลง2มีกำหนดจอดเทียบท่าที่ท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนี้นอกจากนี้ที่สยามพารากอนมีกิจกรรมด้านวิชาการและกิจกรรมสำหรับเยาวชนอาทินิทรรศการเฉวหลง2 and See the Unseen in Polar Region ระหว่างวันที่ 14 ถึง 25 พฤษภาคมนี้ด้วย
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 วันนี้เวลา 13:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 10 คนเข้ารับถ้วยรางวัลพระราชทานนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่นักกีฬาอาชีพสาขาต่างๆที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติประกอบด้วยนายกุลวุฒิวิทิตสารนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นแบดมินตันเรืออากาศโทหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นเทควันโด นายวีรพลวิชุมานักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นยกน้ำหนัก เด็กหญิงวารีระยาสุกเกษมนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่นสเก็ตบอร์ดนายสมเกียรติจันทรานักกีฬาอาชีพชายดีเด่นแข่งจักรยานยนต์นางสาวอัธยาธิติกุลนักกีฬาอาชีพหญิงดีเด่นกอล์ฟ นายทิชากรศรีพรหมานักกีฬามวยไทยอาชีพชายดีเด่นมวยไทยนางสาวจันจิราแสนศรีนักกีฬามวยไทยอาชีพหญิงดีเด่นมวยไทยนายชัยวัฒน์รัตนะนักกีฬาพิการชายดีเด่นกรีฑาวีลแชร์เรซซิ่งและนางสาวสายสุนีจนะนักกีฬาพิการหญิงดีเด่นวีลแชร์ฟันดาบ
หญิงดีเด่น นางสาวสุนี จ๊ะนะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้